ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะอ่าชั่วโมงครั้งก่อนนะคะ คุณครูได้ สอนเรื่องเกี่ยวกับส่วนประกอบ ของพืชและสัตว์ แล้วก็หน้าที่ต่างๆไปแล้วนะคะ ทีนี้อ่ะวันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปพูดถึงพืชและสัตว์ในท้องถิ่นเพิ่มเติมที่พูดจากครั้งที่แล้วนะคะว่าสัตว์เนี่ยเขาก็จะมีแหล่งที่อยู่อาศัยต่างๆนะคะ มีแหล่งหลบภัยแหล่งอาหารนะคะ แต่ละชนิดก็จะมีแหล่งที่อยู่อาศัยแตกต่างกันไปนะคะ ทีนี้อ่าเรามาพูดถึงในส่วนของอ่า อวัยวะของสัตว์เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ โดยดูใบงานประกอบนะคะ ให้เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมานะคะ อ่ะเด็กๆหยิบใบงานตัวนี้ขึ้นมานะคะ ใบงานตัวนี้นะคะเขาก็จะบอกอวัยวะของสัตว์ แล้วก็ให้เด็กๆตอบด้วยว่าอวัยวะนั้นทำหน้าที่อะไรนะคะอ่ะโดยเรามาดูจาก ตัวเลือกที่เขาให้มาก่อนนะคะ ในใบงานเขาจะให้ตัวเลือกมาก็คือมี งวง ครีบ นอ ขา ตา แล้วก็ปีกนะคะ มีทั้งหมดหกข้อความนะคะ ทีนี้อันนี้คืออวัยวะของสัตว์ใช่ไหมคะ ทีนี้ก็จะมีหน้าที่ของสัตว์นะคะ ที่ทำหน้าที่ต่างๆทั้งหมดหกหน้าที่ด้วยกันนะคะ อวัยวะแต่ละส่วนที่เขาให้มานะคะ จะมีหน้าที่แตกต่างกันนะคะ เริ่มตั้งแต่ข้อหนึ่งใช้มอง มองดูนะคะ ใช้มอง สอง ใช้ในการบิน สาม ใช้เดิน สี่ ใช้ป้องกันตัวเอง ห้า ใช้ว่ายน้ำ หก ใช้หายใจสัมผัสหยิบจับสิ่งต่างๆ ทีนี้คุณครูไม่ได้ให้เอาข้อความหน้าที่นี้มาเติมนะคะ สิ่งที่หนูจะต้องทำนะคะ ก็คือให้ เติมข้อความอวัยวะนะคะ นี่เติมอวัยวะเช่นตัวอย่างนี้นะคะ แล้วก็หน้าที่เนี่ยให้เอาตัวเลขด้านหน้าเนี่ยมาเติม อย่างเช่นภาพแรกอันเนี้ยนะคะ เป็นรูปของแรดนะคะอ่ะแรดเขาจะมีตัวนี้อ่ะเขาให้ภาพมา ตัวนี้ก็คือแทนด้วยนอนะคะ นอก็คือคำนี้นะคะ อ่านอ นอทำหน้าที่อะไรอ่ะเขาก็ เอาเลขสี่มาเติม แสดงว่านอใช้ป้องกันตัวเองนะคะ ใช้ในการต่อสู้ป้องกันจากศัตรูนั่นเองนะคะ จะใช้นอในการป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายนะคะ ทีนี้อ่ะเรามาเริ่มทำกันดีกว่านะคะอ่ะมาดูข้อสองอ่ะหนูเรียนใบโบกใบบัวไปแล้ว ตัวนี้เรียกว่าอะไรลูก ตัวนี้เรียกว่า งวง งวงทำหน้าที่อะไร งวง ใช้ หายใจ สัมผัส หยิบจับสิ่งของ อันนี้ในช้างนะคะ ช้างจะใช้งวงในการทำหน้าที่ดังต่อไปนี้ ทั้งหายใจ สัมผัสสิ่งต่างๆ หรือหยิบจับสิ่งของ หยิบจับอาหารเข้าปากอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไป อันนี้รูปอะไรคะ อันนี้รูปปลา รูปปลาเนี่ย เขาอ่าวาดออกมาตรงนี้ก็คือตัวของอะไรลูก ครีบ ครีบใช่ไหมคะ ครีบทำหน้าที่อะไร อ่ะสองข้อนี้ตัดไปแล้ว เหลือมอง เดิน บิน ว่ายน้ำ ครีบทำหน้าที่ว่ายน้ำ เด็กๆก็แค่เติมเลขห้าลงไปนะคะ อ่า ดูให้ทันนะ ต่อไป อันนี้รูปหมีแพนด้าใช่ไหมคะ นี่เขาวาดรูปมาแล้ว เป็นรูปตากลมๆ หมีแพนด้า อ่า อันนี้คือรูปของตออาตา นะคะ ตา อ่า ตาทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่อะไรคะ จะเหลือมอง เหลือบิน กับใช้เดิน ตาใช้มอง ก็ใส่เลขหนึ่งลงไปนะคะ อ่า ต่อไปตัวนี้คือมด มอโอดอมด มดเนี่ยเขาวาดออกมาก็คือรูปของขาหรือปีกคะ ขานั่นเองนะคะ ขาทำหน้าที่บินกับเดินคือใช้เดิน อ่า เลขสาม ข้อสุดท้ายก็คือเลขสอง ก็คือใช้บินนะคะ อันนี้ก็คือปีก เห็นไหมคะ ง่ายไหม อันนี้คือรูปร่างของอวัยวะนะคะ ที่สัมพันธ์กับการใช้งาน นอ ใช้ป้องกันตัวเอง งวง ใช้หายใจสัมผัสหยิบจับสิ่งต่างๆ ครีบ ใช้ว่ายน้ำ ตา ใช้มอง ขา ใช้เดิน ปีก ใช้บินนะคะอ่ะ ทีนี้เรามาดูต่อนะคะ วันนี้เราจะพูดถึงใบงานนะคะอ่ะ เป็นการทบทวนความรู้นะคะ ว่าที่เราเรียนไปนะคะ ส่วนประกอบของพืช ส่วนประกอบของสัตว์มีอะไรบ้าง ตัวนี้เป็นการทบทวนส่วนประกอบของพืชนะคะอ่ะ ทีนี้เรามาดูใบงานที่เป็นส่วนประกอบของพืชกันนะคะอ่า นี่คือต้นไม้นะคะ นี่คือส่วนประกอบทั้งห้าส่วนนะคะอ่ะ เขาดึงส่วนประกอบออกมาให้เราได้เห็นชัดเจนแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูสอนไปแล้วเนาะว่าพืชนะคะจะมีส่วนประกอบที่สำคัญอะไรบ้างอ่ะ ในก้อนเมฆตัวนี้เขาให้ส่วนประกอบของพืชมา เริ่มจากลำต้น ใบ ราก ดอก ผล เมล็ด อ่า เด็กๆดูพร้อมกันนะคะ ส่วนไหนบ้างที่เป็นลำต้น ส่วนไหนบ้างที่เป็นใบ ส่วนไหนบ้างที่เป็นราก ส่วนไหนเป็นดอก ส่วนไหนเป็นผล ส่วนไหนเป็นเมล็ด อ่า เรามองจากภาพ อ่า ตัวอย่างที่เขาให้มานะคะ เขาชี้มาจากตรงนี้นะคะ ตัวนี้ อ่า เวลาระบายสีนะคะ รายงานสองใบเมื่อกี้เด็กๆจะต้องระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ ถ้าทำได้ครูจะให้คะแนนเต็มนะ อ่า ส่วนนี้ใบนะคะ ตัวนี้คือใบ ส่วนใหญ่ก็จะมีสีเขียวนะคะ อ่า ข้อความเขาเติมมาให้แล้วก็คือคำว่าใบใช่ไหมคะ อ่า ใบนะคะ ต่อมา อ่า เด็กๆให้โยงไปที่ให้เหมือนเขานะคะ ให้โยงเส้นไปปึ๊บนะคะ ส่วนนี้เนี่ยโยงมาจากตัวนี้ ตัวนี้คือใช้ในการสืบพันธุ์นะคะ ตัวนี้คือดอกดอก อ่า ดอกนะคะ ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นั่นเองนะคะ อ่า ส่วนต่อไปตัวนี้ อ่า เราก็โยงเส้นไปปึ๊บ อ่า ส่วนนี้ อ่า เป็นผลกับเมล็ด เมล็ดจะอยู่ข้างใน ผลคือตัวข้างนอกนะคะ ตัวนี้ก็คือผล กับเมล็ด อ่า ส่วนนี้ อ่า ก็คือส่วนของลำต้น อ่า แล้วก็สุดท้ายดูดน้ำและแร่ธาตุ ลำต้นนี่ชูกิ่งก้านใบนะคะ ส่วนสุดท้ายก็คือราก ดังนั้นใบงานนี้นะคะ สรุปง่ายๆเลยก็คือว่า อ่า สรุปง่ายๆว่าส่วนประกอบของพืชนะคะ จะมีส่วนประกอบที่สำคัญอยู่หกส่วน อ่า แต่ว่าพอรวมภาพแล้วผลกับเมล็ดอยู่ด้วยกัน ก็เลยมีทั้งหมดอยู่หกส่วนประกอบนะ อ่า อยู่ห้าส่วนประกอบนะคะ ส่วนประกอบแรกที่ทำหน้าที่สร้างอาหารก็คือใบนะคะ ทำหน้าที่สืบพันธุ์ก็คือดอก ทำหน้าที่ อ่า ตัวนี้ผลกับเมล็ดใช้ในการขยายพันธุ์นะคะ ลำต้นชูกิ่งก้านใบ แล้วก็รากทำหน้าที่ในการดูดน้ำและแร่ธาตุนะคะ อ่า วันนี้เราจะมาเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เป็นการทบทวนเนื้อหานะคะ เกี่ยวกับส่วนประกอบของพืชและสัตว์นะคะ อ่า เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ